หาแต่แนวเสียตังค์เนี่ยกูนี่ กูก็ล่อเหมามาทั้งร้านเลยจ้า เราจะมาทำภารกิจตามหาอีแมวนี้กันนะ แกะซองแรกมากูก็พบกับความโชคดีเลย อ่ะ กูโง่อีกแล้ว เกิดมาเป็นคนสวยแต่เสือกโง่ กว่ากูจะหามุมเปิดได้ ทำการแกะซองแล้วเอาหมวกโจรสลัดไปใส่หัวให้มันซะ แน่น่ารักนะเรานี่ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะลูก เราก็จะไม่ย่อท้อต่อการหาอีแมวนี้กันนะคะ แกะออกมา โอ้โห อีดอกแปนแหลนมาเชียร์ มึงนางเงือกกูอยากได้ มา เปิดมาประกอบให้เรียบร้อย เอาไปวางไว้ที่เดิม อีดอกยืนมึงยังยืนไม่ได้เลย ยืนยังเซอีดอกพิงตาย แกะซองที่สามกูเตรียมตัดพ้อ แต่สิ่งที่กูเจอคือมึง มึง อีกุ๊กกู ไม่คิดว่าจะได้ แม่ คนที่ชี้ออกมานี่เหมือนหมอยเลยนะ ทำการประกอบน้องเข้าไปนะคะ แมบ มึงมันน่ารักมาก เราก็จะทำการหาตัวลับกันต่อนะ แกะมาช่วย แม่อีดอกท้องทะเลมาเชีย บุญกูคงหมดแล้วล่ะ ทำการใส่มงกุฎให้น้องนะคะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมไปให้มันด้วยนะคะ อีดอกเอาไปวางไว้ที่เดิม แกะมามือกูเจอนางเงือก มึง มันน่ารักมาก อีดอกนมทิพย์ไปหนึ่ง เหลือสองซองสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ แกะออกมากูก็ยังคงไม่ได้ตัวลับเหมือนเดิม โอ้ย มาประกอบมัน หมวกกูไม่รู้ใส่ยังไง กูห้อยหัวมันไว้อย่างนี้แล้วนะ ซองสุดท้ายปรารถนายกมือไหว้หลวงปู่เข็มขอให้ได้ตัวลับด้วยเถิด กูเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เข็ม เออ กูยัดกลับเข้าถุงแทบไม่ทันเลย เอ๊ะ เมื่อกี้กูตาฝาดหรือเปล่านะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเขียวปี๋เชียว โอ้โห อาถรรพ์นางเงือก คนจะคิดว่ากูก๊อปไหมเนี่ย เป็นไงล่ะหลวงปู่เข็มกูศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เฮ้ย ผีน้อยเจอผีใหญ่เป็นไงล่ะพี่จ๋า มองหาพ่อมึงไง เอาเป็นว่าแม่งเอ้ย เกรซจะทำกิจกรรมแจกในไอจีนะคะ ไปติดตามกันด้วยนะ บักห่ามึงเอ้ย